สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ 13 พฤศจิกายน ปี 2564 ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นติดต่อกันเป็นวันที่ 7 เนื่องมาจากยังคงได้รับแรงหนุนจากแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อท่ามกลางความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นของสหรัฐและการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่ซบเซาของสหรัฐภาพรวมนะคะราคาทองคำสัปดาห์นี้ปรับตัวขึ้นราว 2.8% เป็นการปรับตัวขึ้นรายสัปดาห์มากที่สุดนะคะนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ภาพรวมค่าเงินบาทตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะคะเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 32.75 ถึง 33.10 บาทต่อ 1 ดอลลาร์สำหรับราคาทองเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 13 พฤศจิกายน ปี 2564 ประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:25 น.ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 28,800 บาทขายออก 28,900 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 28,288 บาท56 สตางค์ขายออก 29,400 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ 13 พฤศจิกายน ปี 2564 ประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:25 น.ราคาครั้งที่ 1 นะคะก็ปรับบวกขึ้นไป 100 บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะแต่ว่าบางครั้งนะคะแม่สินก็อาจจะตอบช้านิดนึงนะคะก็ต้องขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้านะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ